แจกพิกัดเที่ยวใกล้สถานีรถไฟฟ้าวันนี้ไปที่ MRT สนามไชย เที่ยวได้ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็น นั่ง MRT มาจนถึงสถานีสนามไชย เราจะเลือกออกทางออกหนึ่งเพื่อเริ่มต้นจากมิวเซียมสยาม ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์แหล่งการเรียนรู้จะมีค่าเข้าชมนะสำหรับนักเรียนนักศึกษา ห้าสิบ บาท คนไทย หนึ่งร้อย และชาวต่างชาติ สามร้อย บาท เดินจากมิวเซียมสยามไปไหว้พระกันที่วัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ถือเป็นวัดเก่าแก่และเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่ง มีเจดีย์มากที่สุดถึง เก้าสิบเก้า องค์ เป็นศูนย์รวมความรู้ด้านแพทย์แผนโบราณด้วย แวะไปหลบร้อนที่ฮาเตียนคาเฟ่อยู่ในซอยตรงกันข้ามวัดโพธิ์เลย คาเฟ่เล็กๆ สไตล์วินเทจ ขนมอร่อยกาแฟก็ดี จากนั้นเดินต่อมุ่งหน้าไปที่ปากคลองตลาด แหล่งหาซื้อดอกไม้ขนาดใหญ่และเดินเที่ยวเล่นถ่ายรูปได้ด้วย ซื้อดอกไม้สักหนึ่งช่อแล้วไปถ่ายรูปเล่นกันต่อที่สะพานพุทธ สะพานพุทธเป็นสะพานสีเขียวแห่งเดียวในกรุงเทพ เพราะเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่เจ็ด
และจุดสุดท้ายเราจะเดินจากสะพานพุทธไปที่สวนลอยฟ้าเจ้าพระยา
สวนสาธารณะที่อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มาตอนเย็นๆนั่งดูวิวดูแม่น้ำบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดิน ก็ฟินอยู่นะแก